จากเรื่องการขับขี่มีเรื่องการจอดรถมาฝากกันด้วยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่สาธารณะนี่เป็นปัญหาโลกแตกโดยเฉพาะสำหรับเมืองไทยมีสาวคนหนึ่งอัดคลิปรีวิวการเข้าออกบ้านของตัวเองว่าแต่ละทีลำบากเหลือเกินครับ
เนี่ยมันออกไม่ได้ นี่ขนาดรถเล็กนะคะ รถใหญ่ทำยังไงเราว่าก็เนี่ยมันจะออกยังไงมันมาติดรถอย่างเงี้ยมาจอดอย่างนี้ได้ยังไง มันจอดหน้าซอยไม่ได้ เรียกร้องร้องเรียนใคร เนี่ยชนเลยชนเลย
นี่แหละครับเป็นความอัดอั้นตันใจ
ค่ะ
ของเธอคนนี้นะครับที่อัดคลิปลง TikTok เลยรีวิวคือบ้านของเธอเนี่ยอยู่ในซอย
อืม
การจะเข้าจะออกบ้านทีนึงมันต้องตีวงออก
ค่ะ
แล้วพอมีรถมาจอดตรงทางโค้งตรงที่เป็นสามแยกพอดีตีวงยากครับ
แล้วซอยแคบด้วยนะ เธอจะเลี้ยวขวา เพราะฉะนั้นเนี่ยเลี้ยวขวาปั๊บเราต้องขับเลนซ้ายใช่ไหมคะ ก็ต้องไปกินเลนขวาอีก
อืม
เสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุเหมือนกันนะคะแบบเนี้ย
ครับ เนี่ยแล้วป้ายเขาก็เห็นอยู่ทนโทษว่าห้ามจอดรถนี่จอดตรงป้ายที่เขาห้ามจอดเลยครับคุณผู้ชมคลิปนี้แหละครับเอ่อเป็นการออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าทำไมทำไมมาจอดในที่สาธารณะทั้งๆที่มีป้ายแบบนี้ก่อนหน้านี้เขาบอกไม่มีป้าย
ค่ะ
ก็มีคนมาจอดพอป้ายไปติดก็ยังจอดอีกนะครับนอกจากนี้เธอยังโพสต์คลิปเช้าวันถัดมาปรากฏว่าป้ายกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วคุณผู้ชม ป้ายห้ามจอดที่ติดเอาไว้สีเหลืองๆนะครับถูกฉีกหลุดออกมาเธอก็เขียนข้อความระบุว่าไปขอดูกล้องวงจรปิดจากอพาร์ตเมนต์ข้างๆแต่ว่ามุมกล้องไม่ถึงถ้าบอกว่าลมแรงจนป้ายมันหลุดแบบนี้ก็ไม่น่าใช่นะไม่น่าจะฉีกแบบนี้ตอนนี้ท้อแท้มากค่ะ ชาวเน็ตก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายนะครับบ้างก็แนะนำเล่าประสบการณ์ที่เคยทำมาและได้ผลบางคนนี่
ค่ะ
hardcore นะบอกว่าจอดแบบนี้เหรอ
อืม
เอาสเปรย์สีไปพ่นใส่เลยไม่กล้ากลับมาจอดอีกเลยแต่แบบนี้น่าจะผิดกฎหมายนะ
โอ้โฮ อืม ผิดกฎหมายค่ะ อย่าทำเลย
ทำให้คนอื่นเสียทรัพย์นะครับ
ค่ะ
ขณะที่บางคนก็แนะนำบอกว่าเจอแบบนี้แจ้งให้ตำรวจมาช่วยจัดการดีกว่าเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมยังไงทางที่ดีที่สุดเคารพกฎจราจรถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ค่ะ
ที่ไหนที่เป็นที่ห้ามจอดก็อย่าไปจอดเลยครับ
อืม อยากให้เห็นอกเห็นใจมากกว่านี้นะคะ คนที่เขาสัญจรไปมาแต่ละวันทุกวันเนี่ยเขาเดือดร้อนจริงๆนะ เพราะนี่คือบ้านเขาเลยนะคะ
มีรายงานบอกนี่ที่เชียงใหม่นะ
อ่า อ่ะ ฝากเจ้าของรถด้วยนะคะ ช่วยดูหน่อยค่ะ
ครับ